สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้คมพันธุ์กำลังจะนำขนมะอึกออกด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ออกยากคือกันเด้คนน่ะ เอามือขูดขูดขูดออกค่ะแช่น้ำด้วยค่ะ ถ้าแช่น้ำนี่ขนออกเร็วอยู่นี่ค่ะ ขนหนาหนาแต่ว่าขนแบบ ขนน้อยๆสั้นๆเนาะค่ะ นี่ เอาใส่น้ำ แช่น้ำแล้วก็ ทุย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 เอามือขูดขูดขูดลูบลูบลูบออกเลยค่ะ ออกอยู่ในน้ำเลยมันจึงจะออกง่าย นี่ค่ะ เขาก็ลูบขนมันออก ยากเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ตัวได้กินก็ได้บักอึกก็ได้ แต่ว่าอร่อยนะเปรี้ยวหวาน ใส่ส้มตำนี่โอ้ยแซ่บนัว แซ่บนัวเลยค่ะ นี่ค่ะนี่นี่นี่ เจียงไม่ร้อยเลยเนี่ย บักอึกมีต้นเดียวอยู่หลังบ้าน บ้านป้าจ้อยนี่ค่ะพี่สาวผมพัน แต่ว่ากินทั้งปีเลยเขาจะออกดอกออกผลทั้งปี นี่ค่ะแต่ว่าเขาทนแดดทนร้อนนะ ทนแดดทนร้อนเขาไม่ตายง่ายๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วลูกนึงโอ้ยงาม เดี๋ยวเขาก็ไปล้างน้ำสองด้วยค่ะพี่น้อง ได้แล้วหน่วยหนึ่ง ใช้เวลาตั้งโดนเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันมาล้างมะอึกนำกันนะคะพี่น้องคลิปนี้ค่ะ ล้างมะอึกค่ะ เอาไปไว้ใส่ส้มตำ นี่ค่ะ ใช้เวลานานเหมือนกัน กว่าจะล้างเสร็จ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เอามือลูบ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 ออก โอ้ออกยากกันได้พี่น้อง ตำส้ม ตำส้มใส่มะอึกอร่อยอร่อย ได้เวลาโดนแล้วนะ เพิ่งได้3หน่วยค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ ออกเกลี้ยงไม่ร้อยเลย เดี๋ยวเราค่อยล้างน้ำสอง ล้างน้ำแรกก่อน ขูดออกขูดออกขูดออกเอามือนี่แหละถุยออก ขูดขูดออกเนี่ยดันดันมันออก นี่ค่ะ ที่เป็นขนน้อยๆเกาะอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาไปล้างน้ำสอง ล้างน้ำแรกออกให้ขนออกเบื้องต้นก่อนค่ะ นี่ค่ะ ระวังดีๆอย่าให้โดนหลังมือนะ โดนหลังมือแล้วคันเลย นี่ค่ะ ได้หาหน่วยแล้ว ถูออกถูออกถูออกนี่ค่ะ กุมพันเคยเอาสกอตมาถูออก แต่ก็ถูออกยากคือเก่าค่ะ สู่ว่าเขาถูออกในน้ำแบบนี้ดีกว่านี่ เนี่ย เดี๋ยว อันไหนที่ยังออกไม่ดีเราก็ค่อยๆค่อยๆเล็มออกไหมนะ ใช้เวลา3 นาทีแล้วเพิ่งได้6 ลูก ออกยากอยู่เด้ ตัวได้กินก็ได้เนี่ย เนี่ยเขาคนน้อยๆมันเนี่ยค่ะ คนน้อยๆเนี่ยเอาออก บางคนเอาไปตำส้มบ่เอาขนออกกินบ่ได้เลยค่ะพี่น้องตำส้มอ่ะ มันก็ตีหยะแล้ว ต้องเอาขนออกก่อน นี่ค่ะนี่ค่ะ อุ้ย แช่น้ำเราขนออกง่ายไว้เนี่ย พี่น้องเนี่ย อันนี้คือลูกเฮิมเฮิมหำหาม นี่ค่ะ เดี๋ยวออกเบื้องต้นก่อน ลูกเฮิมคุ้มพันเก่าด้วยค่ะ ลูกเฮิมกับแซ่บด้วยกันเนี่ย ลูกเฮิม พอเฮิมเฮิม นี่ค่ะ มีต้นเดียวกินทั้งปี มะอึกมะอึกมะอึก ใส่ส้มตำก็อร่อยใส่ อะไรอ่ะใส่น้ำพริกกะปิก็แซ่บนัว โอ้ยอยากเฮ็ดน้ำพริกกะปิเนาะ เดี๋ยวคุ้มพันธุ์ที่เฮ็ดให้กินได้ค่ะพี่น้อง น้ำพริกกะปิใส่มะอึก นี่ค่ะ ไถออกเลยเอามือไถออกเลยเนี่ย ถ้าล้างในน้ำน่ะที่ออกง่าย นี่ค่ะ ไถออกไถออกไถออกเลย นี่ค่ะที่โมตีเฮ็ดแล้วอ่ะเนี่ย ได้หลายหน่วยเติบแล้ว กินเบิดปีเลยค่ะมะอึก มะอึกมะอึก มะอึกใส่ส้มตำ อร่อยอร่อยค่ะ นี่วิธีการล้าง นี่ค่ะนี่ค่ะ ปั๊บ โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วกุมพันจะให้ดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ทุยทุยทุยออกนี่ค่ะ ปั๊บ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 ใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว อีกสองหน่วย อีกสองหน่วย อึดใจเดียวค่ะ นี่อีกใจเดียว อีกใจเดียว อีกใจเดียว ใกล้แล้วแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นี่ค่ะใกล้แล้วแล้ว เดี๋ยวไปล้างน้ำสองกันด้วยค่ะ ล้างน้ำสองกันอีกรอบหนึ่ง นี่เสร็จแล้วค่ะ เป็นที่น่าภาคภูมิใจปะ ไปล้างน้ำสองค่ะพี่น้อง ตามมาดูตามมาดู ล้างน้ำที่สองอีกด้วยค่ะ นี่ค่ะ ปั๊บ ปั๊บ ไป ใส่ไปเลยทีเนี้ย สวยเลิศเลยค่ะ อันนี้ล้างน้ำสองด้วยค่ะพี่น้อง สวยเลิศ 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 สวยสวยค่ะ นี่มาแล้วค่ะ น้ำสอง สวยงามมากเลยค่ะ ในมะอึก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ